โอ้เงินเยียบเลย
ทีเดียวเลยนะ
แล้วกลับบ้านเดี๋ยวเขาไปส่งที่นู่นเหรอหรือว่าแบบ
ก็
เดี๋ยวแม่มาป่ะหรือว่าไง
ไม่ค่ะถ้าสมมุติว่า ถ้ารถไม่ติดอ่ะ เขาก็จะลงตรงนู้นแล้วส่งหน้าคอนโดได้เลยแต่ถ้ารถติดเขาก็ต้องขึ้นทางด่วนแล้วมาตรงนี้ก่อน ก็ดูอีกทีนึง หนูไม่ซีเรียสเพราะหนู นั่งฟรี
ติดอยู่แล้วแถวนั้น
สบายสบายอยู่แล้ว
นี่ถ้า
ถ้าติดก็ต้องมา
สะพาน โหถ้านี่สะพานเนี้ย
อ๋อ งั้นก็ไม่เป็นไรก็จะมาส่งพี่ไอก็
เนทอย่าลืมทวิตนะว่าออกจากที่มาตอน
โอเคได้ค่ะ
เมื่อวานไปซื้ออะไรอีกให้เขา
ฮะ
เมื่อวานไปซื้ออะไรอีกให้เขา
ทำไมอ่ะทำไมรู้อ่ะ
ก็มีคนไปเจอเขาลงรูปอยู่
เอา
ก็มีคนไปเจอรูปไป
ลงรูปใคร
แล้วเขาบอกว่าเนทเดินนำหน้า
เอ้า
อ๋อ <laughs> รู้หมดเลยหนูไปไหน
คน
ถ่ายรูป
อื่นด้วยนะไม่ใช่แฟนคลับเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเจอไง
ใช่
งง
ส่วนใหญ่แฟนคลับไม่ค่อยได้เจอ
งงงง
อ่ะแล้วตอนมาถ่ายเน็ตไม่เห็นเหรอตอนเขามาถ่ายเน็ตไม่เห็น
หนูอุตส่าห์เดินเร็วอะไรนะคะ เห็นค่ะแต่ว่าหนูเดินไปก่อน <laughs> ก็หนูนึกว่าเขาไม่เห็น
เขาบอกว่าเขาไม่จำเขาจำไบร์ทไม่ได้เขาบอกเฮ้ยเนทนั้นแสดงว่าต้องใช่ไบร์ทอ่านั่น
เอา
ไม่ก็บอกเขาจะเรียกถ่ายคู่แต่เน็ตเดินไปไกลแล้ว
เออ
อายอาย
ไหนสีสันสดใส